ทุกคนในเมืองกรุงคงจะรู้สึกได้ว่าอากาศร้อน มีมลพิษ รถติด พอฝนตกทีก็น้ำท่วมขัง ตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือเรื่องฝุ่น หลายฝ่ายเรียกร้องวิธีแก้ปัญหาที่ยั่งยืน และการเพิ่มพื้นที่สีเขียวก็คือหนึ่งในทางเลือก ล่าสุดเตรียมเปลี่ยนอดีตสนามม้านางเลิ้งเป็นสวนสาธารณะ เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับกรุงเทพมหานคร โดยจะแบ่งออกเป็น 5 ส่วนด้วยกัน ปีหน้าคาดว่าเราจะได้ใช้บริการพื้นที่ใหม่แห่งนี้กัน สำนักงานนโยบายและแผนกทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รายงานจำนวนและสัดส่วนพื้นที่สีเขียวในกรุงเทพมหานคร เดือนกันยายน 2561 พบว่ามีสวนสาธารณะทั้งหมด 23,801 ไร่ คิดเป็นสัดส่วนพื้นที่สีเขียวต่อคน 6.7 ตารางเมตร เพิ่มขึ้นจากปี 2560 ที่มีพื้นที่ทั้งหมด 22,843 ไร่ คิดเป็นสัดส่วนพื้นที่สีเขียวต่อคน 6.4 ตารางเมตร ขณะที่องค์การอนามัยโลกแนะนำว่า ค่าเฉลี่ยอัตราพื้นที่สีเขียวควรอยู่ที่ 9 ตารางเมตรต่อคน ดังนั้นค่าเฉลี่ยของบ้านเรายังคงถือว่าต่ำกว่าเกณฑ์ พื้นที่สีเขียวยังคงเป็นประเด็นที่สำคัญ ลองจินตนาการถึงเมืองที่เดินทางสะดวก มีสวนสวยแซมอยู่ตามพื้นที่ประวัติศาสตร์ ให้คนได้เข้าไปใช้เวลาใกล้ชิดกับธรรมชาติ ถึงจะทำงานเหนื่อยๆ แต่ก็ช่วยพัฒนาทั้งร่างกายและจิตใจ เรียกได้ว่าเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างหนึ่ง